สวัสดีค่ะ Isuzu ยุยี่ by Auto Center ค่ะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Isuzu Auto Center สาขาสุขาภิบาล 3 ค่ะ และวันนี้นะคะยุ้ยมีส่งมอบรถ Isuzu MU-X นะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,591,000 บาทค่ะ สีขาวจะแพงกว่าสีอื่น 12,000 บาทนะคะ สีอื่นก็จะราคา 1,579,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันเลยดีกว่านะคะ ว่ายุ้ยแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขาสวยงามอยู่แล้วค่ะ และเรามีชุดแต่งให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งตัวนี้เลยค่ะ เป็นชุดแต่ง THUNZER นะคะ ถ้าใครเรียกไม่ถูกนะคะ บอกเซลล์ยุ้ยได้เลยนะคะ บอกว่าชุดแต่ง THUNZER นั่นเองค่ะ ข้างหน้าก็จะมีโลโก้แบบนี้เลยนะคะ THUNZER ค่ะ เท่มาก แล้วก็วัสดุเป็น ABS เรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งที่รับกับกระจังหน้าได้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันต่อที่ล้อค่ะ จะได้ล้อแม็กลายนี้เลยค่ะ ลายสปอร์ตหรูหราขนาดขอบ 20 นิ้วค่ะ มีระบบเบรก ABS EBD BA หายห่วงเรื่องช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างเป็น five link นะคะ คอยสปริงปีกนกแยกอิสระนะคะ และดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ นั่นอะไรเอ่ย เป็นคอกบันไดข้างนะคะ ที่เห็นเป็นของ THUNZER นั่นเองค่ะ ด้านหลังก็สวยงามนะคะ เป็นชุดแต่ง THUNZER ที่มีสปอยเลอร์มาให้นะคะ แล้วก็มีคาดเอวนะคะ ตรงไฟท้ายนะคะ เขาเรียกว่าคาดเอวนะคะ ที่วิจับอยู่ แล้วก็จะมีเป็นชุดสเกิร์ตด้านล่าง มาด้านล่างค่ะ ด้านล่างค่ะ ด้านล่างนั่นแหละค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นแบบท่อคู่ เท่ดุดัน Exclusive Design กันเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ เราเปิดดูด้านในกันหน่อยนะคะ ด้านใน โอ้ ยังไม่ถอดถุงพลาสติกให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าอย่าเพิ่งถอดนะคะ เดี๋ยวพี่จะถอดเอง โอเค จัดไปค่ะ เดี๋ยวพับเบาะให้ดูนะคะว่ามันพับยังไง นี่เลยค่ะ พับราบแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ ทำให้เวลาเราจะเก็บของนะคะ เก็บของได้ยาวไปเลยค่ะ สะดวกสบายมาก ประตูท้ายไฟฟ้าอีกต่างหาก มี jam protection นะคะ กันหนีบด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ มาดูภายในนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่ชาร์จ 220 โวลต์นะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB เป็นที่ชาร์จอีก 2 ตำแหน่งนะคะ รวมแล้วเป็น 3 จุดนะคะ ให้ชาร์จด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ดูที่แผงประตูค่ะ จะเป็นสีเดียวกับเบาะภายในเลยค่ะ เบาะภายในก็จะเป็น Coolmax นะคะ Coolmax คืออะไร คือระบายความร้อนได้ดีค่ะ เวลาที่ลูกค้าจอดรถตากแดดอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้มันรู้สึกเบาะอุ๊ยเย็นจังเลย ไม่ร้อนนั่นเองนะคะ เบาะ Coolmax จะเป็นทั้งแถวที่ 1 และแถวที่ 2 นะคะ มาดูกันต่อนะคะที่พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ไว้ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ด้านขวาก็จะเป็น Cruise Control นั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ จอกว้างๆแบบนี้มีเนนะคะ มีบลูทูธ มีทุกอย่างครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นท็อปสุดเลยนะคะ ก็จะมีโหมด 4 Wheel Drive ให้เลือกขับขี่ด้วยนะคะ และก็จะมีเบรกออโต้โฮนะคะ เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดคือสะดวกสบายมากๆ มีระบบความปลอดภัยเพียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ADAS นะคะ เป็นระบบเตือนกันชนด้านหน้านะคะ ไม่ว่าเราจะเจอวัตถุเป็นคน เป็นสุนัข เป็นสิ่งของ เป็นสิ่งต่างๆ ก็คือเตือนกันชนทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่จะมีกล้อง 2 ตัวนะคะ ที่อยู่ด้านบนนะคะ ที่กระจกมองหลัง ก็จะตรวจจับวัตถุด้านหน้านั่นเองค่ะ ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ และเบาะค่ะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ คุ้มค่าทั้งราคาและดีไซน์ ออปชั่น ครบครันต่างหากนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะ อยากให้ดู Isuzu MU-X ของเรานะคะ คุ้มค่าทั้งราคาทั้งออปชั่นจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอด